ครับ มาต่อนะครับ มัน อ่า วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็เป็นวิดีโอเรื่องนะ การจำกัด record ที่แสดงนะครับ จะจะทำยังไงนะ ผมขอลอง query ก่อนสักตัวหนึ่ง ผมเอา between เข้ามาช่วยนะ ว่า per salary นะ between ที่มากกว่า หมื่นห้าพัน นะครับ และน้อยกว่า สามหมื่น ออกมาฮะมันจะมีทั้งหมดอยู่นะ ตรงนี้นะ สังเกตนะครับ สิบสอง record ใช่ไหมครับ ผมต้องการให้มันโชว์แค่ ห้า record เออทำยังไง ให้มันโชว์แค่ ห้า เท่านั้นนะนะ ให้มันเรียงจากมากไปน้อย อ่า เรียงจากมากไปน้อยก่อนนะครับ order by ครับ per salary นะฮะ D A C นะครับนะเรียงจากมากไปน้อยผมต้องการให้แสดงแค่ ห้า ทำยังไงนะ เขียนยังไง มันมี สิบเอ็ด เอ้ย สิบสอง ใช่ไหมครับ ผมต้องการให้มันแสดงแค่ ห้า นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง sql นะ ที่ชื่อว่า limit เข้ามาช่วยนะครับ limit ชื่อมันก็บอกนะ limit ห้า ลองดูนะ เห็นไหมครับ แสดงออกมาแค่ ห้า record เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งภาษา MySQL นะ sql ใช้ limit แต่ถ้าเป็น sql Server นะครับ sql Server จะใช้อย่างเงี้ยครับ top ห้า อย่างนี้แทนนะครับ อย่างนี้แทน ตามด้วย star ก็ว่าไปนะครับ อันนี้เป็น MySQL นะ MySQL ใช้ limit นะครับ แล้วก็ตามด้วย record ที่จะออกมา ผมจะลองเป็นสัก เจ็ด อ่ะ เจ็ด record ครับ มีกี่ record นะ เจ็ด record เห็นไหมครับ อ่า นะครับ นี่คือการนำ คือการจำกัด record ที่แสดงนะครับ ไม่เกิน เจ็ด record นะครับ อยู่ใน range หมื่นห้าพัน และ สามหมื่น แล้วก็เรียงจากมากไปหาน้อย อ่า นะครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ